สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในป่า ไผ่ <coughs> ป่าไผ่ที่ผมปลูกนะครับ ตอนเช้าๆนะครับนี่ครับกำลังออก เห็นไหม ปลูกไว้ประมาณ 40-50 กว่าต้นครับ พอฝนตกมันก็ทิ้งช่วงไปพักนะครับ วันนี้ตกมาอีก เนี่ยกำลังออก ไผ่นี่กินดิบได้เลยครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะไปทำ ทอดมันขายนะครับ ทำทอดมันป่านวันจันทร์นี่แหละแต่ว่าใส่ผัก3อย่างก็คือ มีถั่ว แล้วก็ผักชะยา แล้วก็ <coughs> หน่อไผ่บงหวานนะครับ ไผ่นี่กินดิบอร่อยเลยครับทำส้มตำก็อร่อยนะ กำลังงอกนะ ฝนตกก็ฝนก็ทิ้งช่วงบ่อยเหลือเกิน นี่งอกหลายต้นหลายหน่อแล้ว ผมจะเก็บไปทำพันธุ์ด้วยนะครับ ได้แล้วครับ นี่คือต้นตาล นะครับ ปลูกแรก คนชอบปลูกใหม่นี่ ไผ่บงหวานนะครับ กินดิบได้นะครับ ผมเอามาปลูกได้2 ปีนะ เดี๋ยวจะไปทำ ทอดมันนะครับทำของแปลกๆขายครับถึงจะขายดีตอนช่วงนี้ นะครับ มันก็เป็นสภาวะนะครับ สมัย ที่ว่าพ่อหลวงร.9ของเราอยู่เนี่ยยังอยู่เนี่ย พระองค์ก็บอกพยายามจะบอกพวกเราว่า ให้กินอยู่อย่างพอเพียง นะครับให้ช่วยกันปลูกป่า เราถึงจะรอด คำว่ารอดของพระองค์นี่ มีเลสในนะครับ เมื่อสมัยพระองค์ที่ ยังมีพระชนชีพอยู่ เหมือนพระองค์ท่านจะรู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ พยายามบอกว่าให้เราอยู่แบบพอเพียง ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ให้เราอยู่แบบ ปลูกของกินเองอาศัยพึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืนนะครับ มีเพื่อนๆผมหลายคนนะครับอยู่ทำเกษตรเนี่ยเกี่ยวกับทฤษฎีใหม่ ไรนาสวนผสมนะครับ เดินตามรอยพ่อเนี่ยมีหลายคน แล้วเขาก็อยู่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ บางคนมีที่เพียงไม่กี่ บางทีมี1 ไร่บางทีมี10 ไร่บางคนมีเป็นร้อยๆไร่นะครับ มีหลายคน แต่ส่วนมากจะปลูกเน้นการปลูกป่าเหมือนผมนี่แหละ พอปลูกป่าเสร็จแล้วเราก็มาปลูกผัก เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดตามธรรมชาติครับ ผมก็มีที่แค่3 ไร่นะครับที่นี่3 ไร่แต่ว่ามันเป็นผืน ผืนหนึ่งมี2 งานผืนหนึ่ง3 งานมันไม่ได้อยู่ติดกันนะครับเพราะว่าผมซื้อเขาผมไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะครับ พอผมซื้อมาเนี่ยมันกลัวมันจะได้แต่ละผืนมันก็ราคามันค่อนข้างแพงนะครับ บางผืน เฉียดล้านนะครับ บางไร่นะครับไร่หนึ่งเกือบล้านก็มีนะครับ แต่ราคาขายตอนนี้พุ่งไปเยอะ นะครับ แต่ตอนนี้โควิดเข้ามานะครับจึงเงียบ ทำอะไรก็ไม่ค่อยดี เราก็ต้องหันมาดูว่าเราควรจะทำอาชีพอะไรนะครับ ของผมนี่ก็คืออาชีพค้าขายอยู่ในตลาดอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเงียบ ผมก็เตรียมไว้ลอยแล้ว ผมก็ต้องมาทำ แบบนี้ทำเกษตรผสมผสานนะครับ อยู่ได้มีไก่มีอะไรมีผักมีปลามีทุกอย่างครับ แต่ว่าผมมันปีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแต่ผมไม่ได้เลี้ยงปลานะครับ ผมก็อยากบอกว่า นะครับท่านผู้ชมนี่คิด ว่าทำไมพระองค์ท่านถึงรู้นะครับ รู้ว่าไงว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าการเดินทางแบบเนี้ย คนที่ประสบความสำเร็จก็คือ คนที่ทำตามพระองค์เท่านั้นนะครับ บางคนที่ว่าไม่เคยได้แต่พูดแต่ไม่เคยเดินตามก็ มีเยอะแยะ ขายที่ของตัวเองแล้วก็ไปอยู่ในตัวเมืองเซ็ตเลยครับแย่เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำ ทอดมันไผ่บงหวานครับผม ได้กับแกะ อย่างนี้ครับ มันเป็นดีไซน์นะ อันนี้แกะเลย ได้แล้ว มา ให้หนูทำ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เนี่ยครับ อันนี้ผักชยาด้วยครับด้วย อันนี้หน่อไผ่บงหวานเดี๋ยวให้เขาหั่นให้แป๊บนึงผม หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะ ไม่ใช่หั่นแบบนี้นะ ชิ้นลูกเต๋า นี่ผักชยากล่องหนึ่ง เอาเนื้อปลา กิโลนึงนะครับเดี๋ยวทำให้ดู มาดู เนื้อปลา เพราะว่ามันด่วนนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาทำให้ดู อันนี้ เคยบอกวิธีทำแล้วอันนี้ใส่ไข่แล้วนะครับ เนื้อปลาอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นแป้ง ปลาเนื้อปลาประมาณ1 กิโล ปลา2 ตัวนี่คือปลานวลจันทร์ เอาล่วงมาให้เขาดูหน่อยด้วย เนี่ยปลานวลจันทร์นะครับ ตอนนี้ท้องไม่ดีแล้วนะครับเพราะว่าปลาเขา ให้มา ฟรี ไม่พอ นู่นน่ะถุงอีก
มันถุงนึงเนาะอันนั้นน่ะ
มัน2 ถุง 3 ถุงเนี่ย
แล้วอ่ะ
นู่นน่ะเอาถุงมาเพิ่มอีก เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วครับ อันนี้คือไข่ไก่นะครับ แล้วก็เนื้อปลากิโลนึงประมาณนะ แล้วก็แป้งประมาณไม่ถึงกิโลนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แป้ง ผมไม่ได้ถ่ายดูนะครับเพราะว่าผมด่วน ใส่แป้งแล้วก็น้ำตาลเยอะนิดเดียว ผงชูรสนิดนึงนะครับ ผงชูรส นิดนึงน้ำตาลนิดนึง แล้วก็อร่อยชัวร์หน่อยนึงยางหน่อยพอนะครับ อันนี้เคยทำให้ดูหลายที่แล้วนะครับก็เลยมันขามขั้นตอนไปเลยแล้วก็พริกแกง เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่ นะครับ พริกแกง นี่ มา ที่นี่ก็เสร็จละ สีนี่ครับ ทำเคยทำเคยบอกหลายที่แล้วครับ สี ผสมแป้งแล้วก็ แข็ง ไปครับนวดนานๆหน่อยก็ได้นานๆให้เหนียวๆ ใส่น้ำแข็งใส่มันฟูจริงๆมันต้อง แช่ ถ้าเรานวดเสร็จแล้วเราก็แช่ ตู้น้ำแข็งไว้สักคืนนึงนะครับมันจะฟู ถ้าเราทอดเลยมันไม่ฟูหรอก ใส่ผักมีหน่อไม้ ไผ่บงหวานนะครับแล้วก็ ถั่วแล้วก็ผักขยา3อย่าง ลงไปเลย แล้วใส่พริกทีหลัง ใส่พริกแกงทีหลังครับ พอเราใส่ตอนนี้มันจะแสบมือ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกแกงครับ ด่วนนะครับอันนี้ด่วน มันทำอะไรไม่เสร็จเลย แล้วพริกแกง แกงซื้อมาอันนี้ตำเอง ซื้อมาครึ่งนึงมาตำเองครึ่งนึง อันนี้ตำเองครับมันจะหยาบๆหน่อย หอมกว่า
มึงจะตักเขียนให้กูที
ไปแล้วที่นี่ครับ
ทำงานช่วยกันดูเอง
แทนเกินไปนะ เดี๋ยวน้ำนิดนึงนะครับ น้ำต้องใช้น้ำเย็น น้ำเย็นนะครับ ให้มันแข็งไม่ทันตอนนี้กำลังด่วนครับ พอต้องรีบไปขายของนะครับ อ่ะ นะครับ ทอดมัน จับโทรศัพท์ได้ถ่ายได้เองนะครับ อันนี้หน่อไม้ไผ่บงหวานนะครับเด้อ ผสม มีถั่ว แล้วก็มีผักชะยา แล้วก็ไผ่บงหวานสามอย่างนะครับ รวมเลย เดี๋ยวจะลองใส่อย่างเดียวกับไผ่บงหวานก็จะอร่อยคือกันครับ นี่ปลาทอด เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเด้อ ใกล้สุกแล้ว ครับท่านผู้ชม เกือบสุกละ สามอย่างครับ ทอดมันสามอย่าง ก็ไม่เคยมีใครมีหรอกครับ <laughs> ทำกินอร่อยเราก็ทำขายมั่ง ลองดู ตักผักขายนะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายให้
ถ่ายไหนด่ะ
อันนี้แหละ เอาละ อาจจะมีหยาบๆ นิดนึง เพราะว่าพริกแกงตำเองครับ พริกแกงซื้อมันจะเป็นพริกแกงบด มันก็ละเอียด แกงตำเองมันจะหยาบๆ
ถ่ายคนทอดได้
ขายชิ้นละ 6 ชิ้น 20 บาท
โอ้ ตายลูกก็แม่หมด
6 ชิ้น 20 บาท
อันจับได้ยัง เอาพอยัง
เนี่ยครับ 6 ชิ้น 20 บาท ขายได้ครับ เป็นของ อร่อยไหม นะเนี่ย
ไม่ต้องมาขาย
หมดแล้วครับเหลือแค่นี้แหละ
อร่อยก็ได้จ้ะ
อร่อยมากอร่อยไหม อร่อยภาษาโคราช
ชิมได้
ภาษาโคราชเนาะอร่อย เอาโอเคโอเค
ยายเองก็ปลา
นี่ครับ ปลาสมนะครับอันนี้
ขายดีปลาสมขาย
ไปเดี๋ยว
เอาไปจะถอดตัวดำ เอาไปตอนน้ำ เอาปลาสมไปผัดดีกว่า ปลาแดดเดียวก็ดีเนาะ อันก็ดีเนาะ
อันนี้ร้านเล็กๆครับอันนี้ร้านเล็กเปิดในหมู่บ้านนะครับ ไผ่ใส่ไผ่บงหวานนะครับ ก็